จากห่วงทุกข์ได้มีดวงตาเห็นธรรมและขอให้องค์หลวงปู่อยู่เป็นร่มโพร่มธรรมของชาวพุทธตลอดกาลนานเทอญ
สา
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ
เจอว่าถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็จะมีเหมือนกับยมบาลมารับ บางอันก็บอกว่าจิตของเรานั้นนะคะก็จะนำพาไปเกิดเลยจุติเลยในที่ที่ถ้าเกิดคิดดีก็จะไปในที่ที่ดี ถ้าเกิดว่าจิตไม่สงบก็อาจจะไปเกิดในอบายภูมิ ทีนี้ก็เลยมีข้อสง
ถ้าจิตไม่สงบก็มันก็ไปในวัฏสงสาร
อ๋อค่ะ
ศีลข้อที่ห้านะ
ค่ะ ต่อให้ทำบุญเยอะ
ศีลข้อที่สี่ คือปาราชิกสี่ ยกเว้นข้อที่ห้าคือศีลห้า นั่นวัฏสงสาร
ยังเวียนว่าย
ดีหรือไม่ดีข้อห้าตัดสิน
อ๋อ ศีลข้อที่ห้าเป็นตัวตัดสินใช่ไหมเจ้าคะ
เพราะว่าศีลทั้งห้าข้ออย่างถึงนิพพานทั้งนั้นเลย
อ๋อค่ะ แล้วที่บอกว่าต้องไปเรียงคิวรอพิจารณาคดีจาก ท่านพญายมบาลนะคะหลวงปู่เจ้าค่ะ
จะดูแลหรือไม่ดูแลก็ช่าง อยู่ที่เรา
ถ้าบุญเราพร้อมมันก็จะสามารถ
ถ้าเราพร้อม ไปเถอะ
เจ้าค่ะ
มีแต่พวกสวรรค์เท่านั้นเลยอยู่
อืมเจ้าค่ะ
ถ้าเราไม่พร้อมมีแต่พวกนรกเท่านั้นอยู่
อืม
ไม่ต้องสงสัย
ค่ะ
อยู่ที่เรา จะเอาดีหรือไม่เอาดี อยู่ที่เรา แต่ทางไป มีอบาย วัฏสงสารคือข้อที่ห้า
ถ้าเราละข้อที่ห้าได้แล้วก็จะช่วยนำพาไปสู่ในภพภูมิที่ดีใช่ไหมคะ
ภพภูมิที่ดี นิรยนรก ติรชายโยนิก็เดรัจฉาน เบติวิทยาภพแห่งเปรตอสุรกายภพอสูร นี่เขาเรียกว่าอบายสี่ พระพุทธเจ้าตัดธรรมเทศนา ส่วนมากสอนใน อบายภูมิ คือการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งที่ไม่อยากจะสอนแต่ไม่ต้องสอน เพราะมันไปไม่ถึงนิพพานกัน มันหลง มันหลงมันลืม บอกแล้วก็ไม่เอามันอยากอยู่แต่ไม่กิน เหตุของมันเป็นอย่างนี้
แล้วในกรณีที่พอดีว่าอ่านเจอนะคะว่ากรณีที่เราสร้างพระแล้วเราจะมีบัญชีทองคำเจ้าค่ะหลวงปู่
เราสร้างพระเราสร้างไปเท่าไหร่เงินไปเท่าไหร่เขารู้คนไม่รู้ช่างคนสิ เดือดร้อนทำไม เราทำแล้วนี่
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เราทำแล้วอย่าไปสนใจคนอื่น
ค่ะ
มันของเราแต่ว่าไม่ใช่ของเขา
ค่ะ
เรามีบาทหนึ่งทำบาทหนึ่งบาทสองบาททำสองบาทเป็นของเราทั้งนั้นเลย
เจ้าค่ะหลวงปู่
ไม่มีเป็นของคนอื่น อย่าเอาเงินแสนอย่าเอาเงินล้านมา ค้าพนันกันไม่ดี พระพุทธเจ้าพระองค์ถือมาก อย่ามาเอามาในเราเห็นของเหล่านี้ เราเคยเป็นกษัตริย์มาก่อนแล้ว บอกหมด เราเป็นกษัตริย์มาก่อนก่อนที่จะมาบวช เราเป็นคนบัญญัติเอง เราเป็นคนบอกเอง พูดเอง วิรัตเอง คือเราสู้ตรงนี้ทำตรงนี้ปฏิบัติตรงนี้ อย่าไปเชื่อมัวคนตื่นข่าวคนอื่น ให้เชื่อตัวเอง ต้องการความบริสุทธิ์เอาแต่ความบริสุทธิ์อย่างเดียว อย่างอื่นไม่สน จำเอาไว้เถอะคำเตือน
ท้ายที่สุดคือก่อนตายต้อง รักษาจิตให้สงบและเป็นบุญกุศล
เท่านั้นแหละ มีอย่างเดียว
ค่ะ เจ้าค่ะหลวงปู่ แต่ยากที่สุดเลย ถูกเจ้าค่ะหลวงปู่ คลายสงสัยเจ้าค่ะ
สงสัยถามมาตอนมีชีวิตอยู่นี่จนได้พูดคุยกันอยู่นี่ นี่ก็เหมือนกับพระที่ตายแล้วเลย ยังไปทำที่เผาตัวเองจนเสร็จเรียบร้อยหมดนี่
เห็นไหมครับ
จะตายเวลาไหนก็ช่างมัน
หลวงปู่ทำจิตกาธานไว้แล้ว
ค่ะ หลวงปู่เจ้าคะ ใส่บาตรหน้าบ้านแล้วเราอธิษฐานจิตว่าเราใส่กับพระพุทธเจ้า
ได้ ได้
ค่ะ
ไม่ต้องสงสัย
เจ้าค่ะหลวงปู่
ทำบุญใส่บาตรยาน้ำทำเลย
เจ้าค่ะ
ใครจะว่ายังไงก็ช่างหัวมันสิกลัวมันทำไม เราทำก็ได้ของเรานี่ มันใช่ของเขาเสมอไหร่ อะไรหรือไม่อะไรเราก็รู้ เราทำบุญนี่ไม่ของใครอื่นเลยบุญนี่เป็นของเราทำเอาที่ เชื่อทำไมเชื่อคนอื่น เชื่อตัวเองสิ
ถ้าสงสัย
บุญทำอย่างไรมันถึงเกิดบุญ มันถึงเป็นตัวบุญ พระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมด
แล้วถ้าลูกทำบุญหรือนั่งสมาธิคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้บุญตรงนั้นด้วย
ได้
เจ้าค่ะ
ตายจนแผ่เมตตาส่งถึงก็ได้
เจ้าค่ะ แค่นึกภาพก็ได้ใช่
เพราะมันเป็นเลือดเดียวกัน
เจ้าค่ะ เวลาเราอุทิศบุญกุศลเรานึก หน้าคนที่จะอุทิศให้แทนคำกล่าวชื่อได้ใช่ไหมเจ้าคะหลวงปู่
ได้ เพราะท่านอยู่ด้านขวา มันเป็นของถ้าฝั่งข้างบนฝั่งข้างบน มันเป็นของผู้ชาย พ่อและแม่ของเราเอง ถ้าอยู่ด้านซ้าย อยู่ที่ต่ำข้างล่าง ซ้ายและขวา มันเป็นของมารดาเรา ตระกูลมารดา
ค่ะ ว่าไปได้อะไรนะ
ไม่เหมือนกันนะ จะบอกให้ มันอยู่ที่เราจะจำเอา
ต่อให้เราทำบุญมากๆท้ายที่สุดขึ้นกับจิตสุดท้ายใช่ไหมเจ้าคะหลวงปู่
ทำให้เจาะจงให้ถูกกับคนอื่นให้ถูกกับคนที่ต้องการ อย่า พูดเฉยๆ แล้วก็ไปเอาชื่อคนอื่นลง ให้เขาหลอกเรากิน กรรม ให้ระวัง
สาธุเจ้าค่ะหลวงปู่ โชคดีเหลือเกินเจ้าค่ะที่ได้รับพรจากหลวงปู่แล้วก็ได้รับธรรมะค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะเป็นบุญของหนูและครอบครัวมากๆเจ้าค่ะ
ขอบใจมากโยมพ่อโยมแม่แหละขอบใจมากนะ
เจ้าค่ะ
ทำเอา ได้แน่บุญของเราแล้ว จะเป็นของอื่นไม่ได้ เราเป็นคนทำเราต้องเป็นคนได้จำเอาไว้ให้ดี
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ ลูกลาหลวงปู่กลับเจ้าค่ะเดี๋ยววันเสาร์มาใหม่เจ้าค่ะหลวงปู่
ดีใจดีใจดีใจ
เจ้าค่ะ
กราบ
ค่ะ
กราบพุทโธ ธัมโม สังโฆอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ